สวัสดีครับเพื่อนๆมิตรรักแฟนเพลงที่รักเคารพทุกท่าน ยงยุทธครับเอ่อวันนี้ก็กลับมาพบกับรายการ พูดจาภาษาเพลงครั้งที่ห้า อ่าจึงทิ้งช่วงไปหลายวันเพราะว่ามีภารกิจ หลายอย่างต้องไปทำ อ่าก็ ถ้ามีเวลาว่างก็จะพูดทุกวัน เอ่อพูดไปแล้วได้ความรู้บ้างหรือไม่ได้ก็ช่วยคอมเมนต์กลับมานะครับเพราะว่าบางเรื่องบางอย่างมันก็จำไม่ได้ถามกันมาบ้าง บางเรื่องมันก็ยังพอจำได้ก็มาเล่าเพื่อเป็นความรู้สำหรับคนรุ่นหลังๆที่จะ เข้ามาร้องเพลงหรือฟังเพลงนะครับเพราะว่าพวกเราที่เป็นเพื่อนกันในเฟซ ใน Messenger ใน ไลน์ ส่วนมากก็จะเป็นคนที่รักเสียงเพลง มีเสียงเพลงอยู่ในหัวใจนะครับ โดยเฉพาะท่านสวหลังเกษียณเหมือนอย่างผมนี่ก็ ควรจะหาเวลาร้องเพลงฟังเพลงนะครับมันจะช่วยให้สุขภาพจิตดีพอสุขภาพจิตดีสุขภาพกายก็จะดีตามไป นะครับ วันนี้ก็จะมาพูดถึงเพลงลูกกรุงบ้างนะครับ สี่ตอนนี้แล้วพูดถึงเพลงลูกทุ่ง นะครับทีนี้ก็จะมาพูดถึงเพลงลูกกรุงบ้าง เพลงลูกกรุงนี่ก็ ย้อนไปตั้งแต่หกสิบกว่าปีเท่าที่ยังพอจำได้ก็มีครูล้วนควรธรรม แล้วก็ ครูอะไรที่ร้องเพลงทูลกระหม่อม จำชื่อท่านไม่ค่อยได้ท่านร้องเพลงเพราะมาก คุณปนัดชื่ออะไรปนัดดาหรืออะไรเนี่ย ท่านร้องเพลงทูลกระหม่อมไว้เพราะมาก ผมพยายามหาใน YouTube ก็ยังยังไม่เจอ ถ้าใครมีคลิปเพลงของท่านที่ร้องเพลงทูลกระหม่อม ชื่อคุณอะไรนะนัดดาอะไรเนี่ย นัดดาหรือปนัดดาเนี่ยผมก็จำไม่ค่อยได้เพราะนานเป็นเป็นนักร้องลูกกรุงรุ่นแรกๆครับท่านร้องเพลงเพราะมากเลยเพลงเพลงทูลกระหม่อม ถ้าใครมีคลิปก็ช่วยแชร์ออกมานะครับผมจะได้เก็บบันทึกไว้ แล้วก็รุ่นต่อมาก็มีครูเอื้อ นี่ก็เป็นเจ้าตำรับเพลงหวานหกสิบกว่าปีเพลงคิดถึงของท่าน ก็ยังมีคนเอามาร้องเอามาฟังกันอยู่ตลอดเป็นเพลงอมตะ นิรันดร์กาล ครูเอื้อสุนทรสนานนะครับท่านก็เสียชีวิตไปหลายปีแล้วแต่เพลงของท่านก็ยังยืนยงอยู่คู่กับตลาดคนฟังเมืองไทยตลอดไปนะครับ แล้วก็รุ่นต่อมาก็จะมาถึงรุ่น ครูชลินครูสุเทพ ครูธานิน ครูธนงศักดิ์ภักดีเทวาครูนฤทธิ์อาลีนี่นักร้องชายรุ่นต่อมา หลังหกสิบปีมา นักร้องหญิงก็จะมีครูลวงทอง ครูบุษยารังสีออกขอลืม อีกหนึ่งท่านท่านหกสิบกว่าปี ครูมนทนาโมลากุลนี่ท่านร้องเสียงเพราะมากเสียงเศร้าๆน่าฟัง เพลงของท่าน เปิดฟังตอนก่อนจะนอนนี่จะช่วยให้หลับสบายเพราะท่านเสียงเศร้าๆเบาๆนะครับ แล้วก็ ลูกศิษย์ของครูเอื้อนักร้องที่เป็นนักร้องหญิงดังๆก็มีครูลวงทองครูบุษยารังสี แล้วก็ครูศรีสุดาอะไรพวกนี้ครูโชลีช่วงวิทย์นี่พวกนี้ก็เป็น นักร้องในตำนาน ซึ่งอยู่กับวงสุนทราภรณ์ คือเมื่อสักสามสิบปีก่อนนี้จำได้จะมีโทรทัศน์ไม่ทราบว่าช่องเก้าหรือช่อง ช่องห้าเนี่ยจะมีจะมีดนตรีของครูเอื้อหรือวงสุนทราภรณ์เนี่ยยกวงมา ถ่ายทอดสดทุกวันศุกร์นะครับผมก็ได้เปิดดูเป็นประจำ ก็จะเห็นครูเอื้อถือไวโอลินยืนอยู่ด้านหน้า คอยสีไวโอลิน แล้วก็บางทีท่านก็ร้องเพลงไปด้วยแล้วก็สีไวโอลินไปด้วยก็เป็นภาพที่ประทับใจมาก ซึ่งคงจะหาไม่ได้อีกแล้ว นักร้องที่เสียง น่าฟังแบบครูเอื้อนะครับ ทีนี้จะพูดถึง การร้องเพลงลูกกรุงเนี่ยมันจะต่างกับลูกทุ่ง นะครับคือเพลงลูกกรุงเนี่ยมันดูเหมือนง่ายนะ คือคีย์ไม่สูงเป็นคีย์กลางๆ นะครับ แต่ว่าเพลงลูกกรุงเนี่ยท่านลองสังเกตดูมันจะใช้อารมณ์เพลงมากกว่าลูกทุ่ง นะครับคือลูกทุ่งนี่อาศัยจังหวะอักขระได้ก็โอเค ลูกกรุงนี่คือ อารมณ์ต้องถึงนะครับ ยกตัวอย่างอย่างเพลงของครูสุเทพ นะครับถ้าเป็นเพลงเศร้าๆเนี่ย อารมณ์ต้องได้อย่างเพลงเท่านี้ก็ตรมเนี่ย ถ้าร้องก็ได้อารมณ์มากเท่านี้ก็ตรม หนักหนา แล้วยังจะมา ใช้ความเย็นชาฆ่าฉัน คือเสียงจะออกในโทนเศร้าๆคือฟังแล้วได้อารมณ์นะครับ แล้วถ้าเป็นเพลงสนุกกุ๊กกิ๊กอะไรเงี้ยท่านก็จะ ร้องอีกแนวหนึ่งอย่างเพลงรักคนเขาแล้วรักคนเขาแล้วเป็นไร รักตนข้างใครจริงจัง คุณรักใครหรือยัง คือน้ำเสียงจะออกมาทาง แนวสนุกอะไรพวกนี้นะครับนี่คืออารมณ์เพลง ของนักร้องระดับปรมาจารย์ที่ท่านได้ ร้องเพลงไว้มากมายครูสุเทพนี่เป็นนักร้องที่ มีผลงานเพลงมากที่สุดเป็นพันๆเพลงนะครับ แล้วทุกเพลงของท่านนี่ก็รับประกันความไพเราะ แล้วก็นักร้องที่มีโทนเสียงสูงก็ต้องครูชลินนะครับท่านจะมีโทนเสียงสูงลึกเสียงเต็มเสียงกว้าง คือโทนเสียงครูชลินเนี่ยจะคล้ายๆกับครูทูลทองใจ คือจะสูงแต่หวาน คือสูงแบบไม่ไม่ไม่ว่ากระด้างหมายว่า สูงแต่หวานฟังแล้วลื่นหูนะครับ คือครูชลินเนี่ยบางคนเขาก็บอกว่าท่านเป็นนักร้องที่ แข็งนอกนุ่มในอะไรประเภทนี้นะครับคือฟังดูมันจะแข็งๆแต่ว่าจะไพเราะฟังไปแล้วจะไพเราะคือโทนเสียงท่านจะสูงนะครับ ก็คือถ้าใครใครร้องเพลงครูชลินได้ ก็ สามารถร้องเพลงครูทูลทองใจได้เพราะโทนเสียงจะคล้ายๆกันจะสูงนะครับ เพลงทุกชนิดนะครับมันมันต้องประกอบด้วยเสียงร้อง อันดับหนึ่งเลยเสียงร้องถ้าใครเกิดมามีเสียงร้องที่ไพเราะ นะฮะเขาตามภาษานักร้องเขาเรียกว่าเส้นเสียงหรือเนื้อเสียง ที่ไพเราะก้องกังวานทุ้มลุ่มลึกเสียงเต็มเสียง ไม่แผ่ว คือการร้องเพลงอย่างพวกเราเนี่ยก็ที่มีปัญหามากก็คือการคุมเสียง นะครับคือต้นต้นเพลงก็อาจจะไปได้ดีพอกลางๆเพลงท้ายๆเพลงก็จะแผ่ว เขาเรียกวูบในภาษาเพลงเรียกวูบดังนั้นต้องพยายาม ฟังต้นฉบับแล้วก็พยายามฝึก คือนักร้องเหมือนนักกีฬานะครับต้องฝึก อย่างผมเนี่ยก็ฝึก วันเว้นวันไม่ร้องออกเครื่องเสียงก็ร้องปากเปล่าคือให้ปอดกับหลอดลมมันทำงานนะครับ อย่างครูเชลินครูครูธานินเนี่ยถึงไม่มีงาน แล้วเชิญร้องเพลงท่านอยู่บ้านท่านก็เอามาเคาะสนิม ร้องเพื่อให้หลอดลมแล้วก็เส้นเสียงได้ทำงาน แต่ถ้าหยุดเป็นเดือนๆเนี่ย ทุกคนนะแม้แต่ระดับปรมาจารย์ก็ก็จะอืด ท่านก็ ต้องเคาะสนิมเหมือนกับพวกเรานะครับแต่พวกเราเพิ่งฝึกร้องใหม่ๆอย่าเพิ่งท้อใจ นะครับ ผมเองเนี่ยฝึกร้องเพลงมาตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยเจ็ด นับปัจจุบันนี้ก็ห้าสิบแปดปี ทุกวันนี้ก็ยังยังยังคิดว่าต้องฝึกฝึกร้องอยู่ นะครับ ถ้าเราคิดว่าเราเก่งแล้วเราไม่ฝึกร้องนี่มันไม่ถูกไม่ใช่ เราต้องฝึกร้องไปเรื่อยๆฟังต้นฉบับ คือเราเมื่อเราจะร้องเพลงของครูสุเทพเนี่ยเราก็หาแผ่นเดี๋ยวนี้มันมีแผ่น แม่ไม้แม่ไม้เพลงไทยจะเป็นต้นฉบับเลยเอามาเปิดฟัง แล้วก็ร้องตาม นะครับ คือร้องเอาเสียงเราแท้ๆเนี่ยไม่จำเป็นต้องให้เสียงเหมือนต้นฉบับเพราะเราไม่ได้ไปร้องประกวดรายการกิ๊กดูสงครามเพลง เรียนเสียงอะไรพวกนั้นคือเราร้องเอาเสียงของเราให้เป็นธรรมชาติ การร้องเพลงเนี่ยอย่างที่ผมเคยบอกว่าต้องพยายามให้เป็นธรรมชาตินะครับ คือ นักร้องก็เหมือนนักแสดงนะครับนักแสดงที่แสดงได้สมบทบาทเป็นธรรมชาติ บทรัก ได้ บทเศร้าทำให้คนร้องไห้บทตลกทำให้คน หัวเราะ หรือบทนางตัวร้ายเนี่ยทำให้คนด่า เมื่อสมัยก่อนเคยมีข่าวเคยไม่ทราบว่าท่านเคยเคยได้อ่านข่าวไหม มีไอ้ ดารารู้สึกจะช่องเจ็ดหรือช่องสามเนี่ยเป็นเป็นนางนางร้ายตัวโกง ไปซื้อของที่ตลาด แม่ค้าไล่ <laughs> ไม่ไม่ยอมขายให้ บอกโอ้จะโกงอะไรกันนักหนาหน้าตาก็ดีๆ ดาราคนนั้นต้องเข้าไปบอกอธิบายให้ฟังว่านั่นเป็นการแสดงป้า ชีวิตจริงไม่ใช่เป็นแบบนั้นเออแม่แม่ค้าอะไรเข้าใจก็เลยกอดกันขอโทษขอโพยกัน อันนี้อันนี้มันแสดงให้ถึงให้เห็นว่า เธอผู้นั้นแสดงได้ถึงบทบาท ทำให้คนนี้อินไปกับ การแสดงของเธอก็เหมือนกันนักร้องเนี่ยก็ร้องให้เป็นธรรมชาติสามารถดึงดูดให้คนฟังได้ คือหมายถึงว่า ให้ฟังตั้งแต่ต้นเพลงกลางเพลงยันจบเพลงนะครับพยายามคุมเสียง พยายามฟังต้นฉบับ ผมนี่ฟังต้นฉบับของครูทูลทองใจนี่สมัยอยู่บ้านนอก สมัยวัยรุ่นเมื่อสักห้าหกสิบปีก่อนนี่ ตอนเช้าๆเนี่ยเขาจะมีเปิดตามสถานีเพลงเพลงของครูทูลนี่ฟังชะมุดนี่ได้อารมณ์มาก นี่ผมก็ร้องตามไป สมัยก่อนยังไม่มีแผ่นเสียงยังไม่มีอะไร ก็นี่แหละได้ฟังจากวิทยุ จนมารุ่นต่อมาก็มีแผ่นเสียงออกมาก็ ผมจะได้เคยเคยซื้อแผ่นเสียงร้องเพลงของครูทูลไว้ แล้วไม่รู้หายไปไหนตั้งแต่ตอนน้ำท่วมปีห้าสี่ หายสับสูญหาไม่เจอ นับนับว่าเป็นของมีค่ามากเลยแผ่นรองเพลงรุ่นเก่าเป็นแผ่นพลาสติก เดี๋ยวนี้หาไม่ได้แล้วมีค่ามาก ผม เคยไปเดินหาแถวไอ้ ไอ้อะไรที่เขาขายแผ่นเสียงแถวเวิ้งนครเกษมนะ ไม่มีไปถามร้านต่างๆเพื่อหลายร้านก็บอกไม่มีแล้วคนมาฟานซื้อไปหมดแล้วนักสะสม นะครับ ก็วันนี้ก็มาพูดถึงลูกกรุงนะครับว่าไทยใครบางท่านที่จะร้องลูกกรุงนะครับก็เนี่ยก็ต้องฟังจากต้นฉบับ คือลูกกรุงเนี่ยคือดูเหมือนร้องง่ายใครๆก็ร้องได้คือโทนเสียงไม่สูง แต่ว่าอารมณ์เพลงนี้จะจะจะมากกว่าทางลูกกรุงไอ้มากกว่าทางลูกทุ่งนะครับลองฟังดูนะครับ อย่างครูธนงศักดิ์เนี่ยท่านร้องมาแนวเศร้าๆเพลงของท่านเนี่ยจะเศร้าๆยามช้ำพี่ยิ่งช้ำทุกยามเช้า นี่เพลงท่านจะออกโทนเศร้าๆเนี่ยอารมณ์เพลงท่านนี่สุดยอดมาก คือคือคนฟังรู้เลยว่าเพลงนี้เศร้า หรือเพลงหอรักหอล่างยืนหอหลังนี้ที่สร้างรอเจ้า แต่ต้องอับเฉาเฝ้าแต่รอมนมองหรือดี เนี่ยคือคืออารมณ์เพลงมันจะออกมาจากน้ำเสียงที่ที่ร้องออกมาเนี่ย คือสามารถจะสื่อไปให้คนฟังรู้ว่าอันนี้เป็นเพลงเศร้า อันนี้เป็นเพลงสนุกอันนี้เป็นเพลงกุ๊กกิ๊กเนี่ยเพลงก็มีอยู่พวกนี้ครับไม่ว่าลูกกรุงหรือลูกทุ่ง มีเพลงรักเพลงต่อว่าต่อขาน เพลงจุ๋มจิ๋ม กระเซ้าเย้าแย่ เนี่ยเพลงก็อยู่ประเภทนี้เพลงตลกบ้าง แต่ส่วนมากมีน้อยมักจะเป็นเพลงรักผิดหวังสมหวัง อะไรประเภทนี้ นะครับเพราะฉะนั้นท่านที่จะร้องเพลงไม่ว่า เพลงลูกกรุงหรือเพลงลูกทุ่งนะครับขอให้ให้ให้ฟังต้นฉบับเพราะเดี๋ยวนี้เขามีแม่ไม้เพลงไทยอ่ะ มีทั้งลูกกรุงลูกทุ่งเก่าๆเป็นต้นฉบับเลย คือฟังแล้วก็คือฝึกร้องตามไปนะครับ ก็วันนี้ก็คงจะคุยแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวไว้พรุ่งนี้มะรืนนี้ถ้ามีเวลาก็จะหาเวลาพูดคุย มาอีกนะครับถ้าท่านผู้ใดมีความรู้มากกว่าผมนะครับมีอะไรที่เป็นประโยชน์กับรุ่นรุ่นน้องรุ่นลูกรุ่นหลาน ที่จะกลับหันมาฝึกร้องเพลงกันก็ถ้ามีข้อมูลอะไรดีๆลึกๆกว่าผมก็ช่วยแชร์กันมานะครับ เพราะว่าเราก็เป็นเป็นคนที่รักเสียงเพลงเหมือนกันนะครับขอให้ช่วยๆกันนะครับ วงการเพลงเราจะได้อยู่ต่อไปจนชั่วลูกชั่วหลาน ครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณครับ ขอจบเพลงนี้ก่อนนะครับขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ